สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Jwn เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด จุดจบประยุทธ์มาถึงแล้ว งานนี้มีหนาวแน่ ฟันธงประยุทธ์ติดกับดักรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด จึงไม่อาจอยู่ได้ครบเทอม หลังประยุทธ์ยอมรับเต็มปากแล้ว บอกเป็นนักการเมืองลั่นอยู่ครบเทอม ถึงมีนาปี หกหก นายเมธามาศขาวเลขาธิการคณะกรรมการรณรงค์เพื่อประชาธิปไตยหรือครป.ได้โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กโดยได้ระบุว่าการที่พลเอกประยุทธ์ไม่ยืนยันว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีได้ครบเทอมหรือไม่ อยู่ได้แค่ไหนก็แค่นั้น เป็นเพราะมีหลายเงื่อนไข เพราะนายกติดกับดักรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด จึงไม่อาจอยู่ได้ครบเทอม และผมคาดว่าจะมีการยุบสภาเร็วๆนี้ ดังนั้นการรณรงค์หาเสียงโดยชูพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้งในสมัยหน้าจึงไม่ถูกต้องและพรรคการเมืองอาจทำผิดรัฐธรรมนูญเสียเอง เพราะถือเป็นการหลอกลวงประชาชน แม้พวกเขาอาจแค่ต้องการสร้างกระแสหลอกเอางบประมาณของรัฐบาลไว้ก่อนก็ตาม เพราะพลเอกประยุทธ์ไม่สามารถเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปได้อีก หากเลยวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพราะครบกำหนดนายกรัฐมนตรี แปด ปี ตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ที่ให้นายกรัฐมนตรีจะดำรงตำแหน่งรวมกันแล้ว เกิน แปด ปีมิได้ รัฐธรรมนูญกำหนดไว้ชัดเจนและนายกยังดำรงตำแหน่งอยู่ในปัจจุบันกระทั่งถึงวันที่ครบกำหนดตามรัฐธรรมนูญจะให้ศาลรัฐธรรมนูญหรือเนติบริกรไปตีความนับตั้งแต่ สองพันห้าร้อยหกสิบ หรือเลือกตั้ง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ไม่ได้ เพราะจะนำไปสู่วิกฤตรัฐธรรมนูญในทันที เมื่อเกิดวิกฤตรัฐธรรมนูญก็จะเกิดสุญญากาศ นายกจะขาดความชอบธรรม และขาดคุณธรรมจริยธรรมร้ายแรง จนอาจเป็นช่องโหว่ให้เกิดการรัฐประหารยึดอำนาจ หรือมิตรสัญญาทางการเมืองอย่างรุนแรง ผมคาดว่าพลเอกประยุทธ์น่าจะดำรงตำแหน่งไปไม่ถึงวันนั้น เพราะวิกฤตเศรษฐกิจผูกขาด และการเมืองแบบอำนาจนิยม จะนำปัญหามาก่อนในต้นปีหน้า เพราะถึงวันนี้พลเอกประยุทธ์เข้าข่ายทรราชแล้ว แต่ยังอยู่ได้เพราะการอุ้มสมโดยสองนายพลอาวุโส และกลุ่มทุนผูกขาด ห้า กลุ่มที่มีอำนาจหนุนนำอุ้มชูรัฐบาลอยู่ กลุ่มคนเหล่านี้ยังไร้จิตสำนึกรับผิดชอบต่อชาติบ้านเมือง ทำประเทศไทยเสียหายร้ายแรง และขาดโอกาสในอนาคต เพราะความขัดแย้ง จนยากแก่การปกครอง เพียงเพราะพวกเขาต้องการคอร์รัปชันอำนาจ ในขณะที่วันนี้วันที่ สาม ธันวาคมที่ทำเนียบรัฐบาล พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมให้สัมภาษณ์ ภายหลังเป็นประธานการประชุม คณะกรรมการบริหารสถานการณ์เศรษฐกิจจากผลกระทบของโรคโควิด สิบเก้า โดยผู้สื่อข่าวได้ถามว่าดูเหมือนช่วงนี้นายกรัฐมนตรีจะพูดถึงเรื่องการเป็นนายกรัฐมนตรีภายใต้กรอบของกฎหมาย เป็นการส่งสัญญาณอะไรหรือไม่ พลเอกประยุทธ์ได้กล่าวว่าก็ผมยังอยู่ในการเป็นรัฐบาลมิใช่หรือ ซึ่งตามกรอบกฎหมายก็เขียนไว้อย่างชัดเจนแล้วว่า ว่าจะอยู่จนถึงเดือนมีนาคมปีหกหก กรอบกฎหมายเขาเขียนไว้อย่างนั้นไม่ใช่หรือ ผมจะอยู่ไปจนถึงปีหกเจ็ดได้หรือไม่ล่ะ เมื่อไม่ได้ก็อยู่ในตำแหน่งได้ถึงปีหกหก ซึ่งถ้าบ้านเมืองสงบสุขเราก็อยู่ให้จนครบวาระไปก็เท่านั้นเอง อย่าไปมีอุบัติเหตุทางการเมืองอะไรขึ้นมา ให้มันเกิดความเสียหายอะไรขึ้นมาเลย บ้านเมืองจะได้ไปได้ ผมก็ทำอะไรหลายๆอย่างไว้แล้ว ไม่ใช่ทำเพื่อวันนี้หรือทำเพื่อคะแนนเสียงของผมด้วยซ้ำ ผมทำให้กับประชาชนและประเทศชาติ มีแผนงานในอนาคตไว้เยอะแยะไปหมด ก็ลองไปเปรียบเทียบดูแล้วกัน เมื่อถามว่าความตั้งใจของนายกรัฐมนตรีคือต้องการอยู่ให้ครบวาระใช่หรือไม่ พลเอกประยุทธ์ไม่ตอบ แต่ทำเสียงในลำคอ อืม อือฮึ ผู้สื่อข่าวถามว่าถ้าวันนี้เป็นนักการเมืองเต็มตัวแล้วหรือยัง พลเอกประยุทธ์กล่าวว่าก็ต้องเป็น เพราะเป็นนายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้ง ก็เป็นนักการเมือง ก่อนจะย้อนถามว่าผมยังเป็นทหารอยู่หรือไม่ล่ะ ผมเป็นทหารเกษียณแล้ว ส่วนที่ยังมียศนำหน้าอยู่แล้วจะให้ผมทำอย่างไร จะต้องให้ลดยศลงไปหรือจะให้ตัดยศหรือยศที่มีอยู่เป็นยศพระราชทาน เมื่อถามย้ำว่า ยอมรับว่าเป็นนักการเมืองเต็มตัวแล้ว จำเป็นต้องลงเลือกตั้งในระบบอย่างเช่น ลงสมัครในนามปาร์ตี้ลิสต์หรือไม่ พลเอกประยุทธ์กล่าวว่า ก็ค่อยว่ากันในอนาคต เอาไว้ใกล้เลือกตั้งก่อน เมื่อถามว่า ถ้าจะลงสมัครในนามนักการเมืองเต็มตัว จะลงในพื้นที่โคราชหรือไม่ พลเอกประยุทธ์กล่าวว่าเลอะเทอะ ก็บอกแล้วว่ายังไม่ถึงเวลา จะมาถามอะไรวันนี้ โดนแล้วงานเข้าบิ๊กป้อม ซวยเพราะปาก เทพไท เตือนบิ๊กป้อมหลังกลับคำ ปมสมาชิกพลังประชารัฐชนะอบต. สี่พันห้าร้อย คน ถ้าเป็นเท็จจ่อผิดกฎหมาย โดยเมื่อวันที่ สอง ธันวาคม นายเทพไทยเสนพงศ์อดีตสสนครศรีธรรมราช พรรคประชาธิปัตย์ได้โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กว่า จากกรณีที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี และหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ พูดกับสื่อมวลชนว่า ในการเลือกตั้งผู้บริหารอบต.และสมาชิกอบต.ที่ผ่านมา ได้อบต. สี่พันห้าร้อย ที่นั่ง ขอบคุณที่เลือกพลังประชารัฐนั้น การออกมาพูดเช่นนี้ จะหวังผลทางการเมืองในด้านใดก็ตาม แต่เป็นการสุ่มเสี่ยงต่อการกระทำผิดกฎหมายที่พรรคการเมืองไปยุ่งเกี่ยว หรือสนับสนุนการเลือกตั้งท้องถิ่น ซึ่งก่อนหน้านี้พลเอกประวิตรออกมาปฏิเสธเรื่องการเลือกตั้งท้องถิ่น ว่าพรรคพลังประชารัฐไม่ส่งสมัครในทุกตำแหน่งหวั่นผิดกฎหมายเลือกตั้ง การพูดของพลเอกประวิตรอาจจะพูดไปโดยความเผลอเรอ รู้เท่าไม่ถึงการ หรือเป็นการพูดแบบกรอนพาไปก็ตาม หลังจากนั้นอาจจะมีผู้ท้วงติงว่าการพูดของพลเอกประวิตรอาจจะเป็นหลักฐานเข้าข่ายการกระทำผิดกฎหมายเลือกตั้งได้ จึงจำเป็นต้องออกมาพูดแก้ตัวอีกครั้งหนึ่งว่าจำนวนผู้ที่ได้รับเลือกตั้ง สี่พันห้าร้อย คนนั้นเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐไม่เกี่ยวกับการส่งลงสมัครแต่อย่างใด ซึ่งการออกมาพูดเช่นนี้อาจจะหวังว่าเป็นการพูดเพื่อแก้ตัวให้พ้นผิดได้ แต่ในความเป็นจริง ถ้าหากเรื่องนี้นายศรีสุวรรณจรรยา นายเรืองไกรลีกิจวัฒนะ และนายสนธิยาสวัสดี หรือนายวัชระเพชรทองได้ยิน และต้องการจะพิสูจน์ความจริงว่าการที่พลเอกประวิตรพูดแบบนั้นเป็นข้อเท็จจริงหรือเป็นการเบี่ยงเบนประเด็นให้พ้นผิด ก็สามารถกระทำได้ นายเทพไทยกล่าว นายเทพไทยกล่าวต่อว่า จากการตรวจสอบข้อมูลผ่านคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.โดยการยื่นรายชื่อผู้ได้รับเลือกตั้งเป็นอบต.ทั้งหมด ตรวจสอบว่าเป็นสมาชิกของพรรคพลังประชารัฐกี่คน ครบตามจำนวน สี่พันห้าร้อย คนจริงหรือไม่ ถ้าหากอบต.ที่ได้รับเลือกตั้งเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐไม่ครบ สี่พันห้าร้อย คน ตามที่พลเอกประวิตรกล่าวอ้าง ก็ส่อให้เห็นถึงคำพูดของพลเอกประวิตรกระทำผิดกฎหมายทันที ที่ไปยุ่งเกี่ยวกับการเลือกตั้งท้องถิ่น ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ ไทยโพสต์ และข่าวสด ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดี